ช่างต้นทาทาชลบุรี
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะวันนี้รับเข้าอีกหนึ่งเคสตัวนี้เป็นตัวทาทาดีเซลเครื่อง 2.2 ตัว 140 นะ เบื้องต้นลูกค้าแจ้งอาการนะก็คือ ไฟโชว์แบตเตอรี่ไดไม่ชาร์จอะไรประมาณนี้นะฮะ ติดเครื่องดูก่อน ปลดล็อกก่อนนะ ไฟ check engine เด้งนะแล้วก็ไฟรูปแบตเตอรี่โชว์ ไมล์วัดรอบไม่ขึ้น <coughs> มันมีเสียงหอนอยู่ทางด้านหน้าด้วยนะเนี่ย แปลกๆไม่รู้ว่าอะไรดังนะคอมแอร์ดังหรือลูกรอกดัง เดี๋ยวเรามาถอดดูพวกนี้ พวกแบตเตอรี่ดูว่ามันดับไหม เรียบร้อย ไดไม่ชาร์จนะ <coughs> เปลี่ยนไดชาร์จหนึ่งลูกแล้วก็ลูกค้าให้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้าย อันนี้ก็เปลี่ยนไดชาร์จเรียบร้อย ใส่ไดชาร์จนะฮะแล้วก็มีที่ดังหน้าเครื่องก็คือลูกปืนไดลูกปืนลูกรอกตัวตั้งคอมแอร์ แล้วก็เดี๋ยวจะมาดูเรื่องไฟโชว์ check engine นะฮะอันนี้ถ่ายน้ำมันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายเรียบร้อย น่าจะเกี่ยวกับตัว ปลั๊ก swerve เนี่ยนะแตก มา ไม่ได้เสียบนะฮะ ไม่มีมา ห้อยอยู่นี่ แตกเรียบร้อยนะต้องเปลี่ยน swerve ตัวหนึ่ง swerve หน้าตาก็จะประมาณนี้นะมอเตอร์ลิ้นปิดเปิด ID อันนี้แตก เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่นะ ตัว ก็อันนี้ กรองดักน้ำลูกหลังและลูกหน้านะ หลังจากแก้ไขเปลี่ยน swerve เรียบร้อยนะ กรอง ดักน้ำลูกหน้าลูกหลัง ติดเครื่อง เช็คโค้ดดู โค้ดไม่มีแล้วนะ โค้ดไม่มีแล้ว โอเค ไฟ check engine ที่หน้าปัดนะดู นี่ก็หายไปแล้วนะครับ ดูรอบเครื่องมาเท่าไหร่ อันนี้รอบเครื่อง มาดีแล้วนะ แต่เวลาเบิ้ลนะฮะดูมันแปลกๆ เครื่องสั่นนะ เบิ้ลแรงๆเครื่องสั่นแล้วก็จะ แล้วก็นิ่ง แปลกๆนะฮะ ตอนนี้อากาศเปิดเข้าทำงานปกติแล้วก็คือมอเตอร์ EGR ทำงานปกติอากาศวนมาแล้วนะ ลองวิ่ง test ดู ไล่น้ำมันก่อน หลังจากติดเครื่องไล่ระบบน้ำมันสักพักแล้วนะ น้ำมันมาเต็มแล้วตอนนี้เบิ้ลได้ปกติแล้วไม่มีสั่นแล้วนะ รถเร่งอัตราการเร่งดีเลยเกิน 4,000 รอบแล้วนะ เอาเบิ้ลดิ โอเค ควันออกก็คือเนื่องจากโทโบนะมันไม่เปิดทำงานเลยไฟ check engine เด้งก็คือโทโบไม่ทำงานมาตั้งนานแล้วนะ เดี๋ยวไปลองวิ่ง test ดูอันนี้ทำงานปกติได้เนี่ยโทโบดูดชักปกตินะ ทดสอบวิ่ง test หลังแก้ไขนะ อัตราการเร่งดีนะฮะกดมาก็ขึ้นเลยแล้วก็ไฟที่ check engine ก็หายไปแล้ว แล้วก็ไฟกรองดักน้ำก็หายนะครับ วิ่งดีเลย สำหรับเคสนี้นะก็เสร็จเรียบร้อยนะเคสนี้เบื้องต้นนะลูกค้าแจ้งอาการก็คือรถมีอาการ ไดไม่ชาร์จ ไดไม่ชาร์จนะฮะ แล้วก็ไฟ check engine เด้งรถวิ่งไม่ออกอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็ให้เปลี่ยนของเหลวหลักๆเลย ตัว ไดชาร์จมีปัญหานั่นเองเปลี่ยนไดชาร์จหนึ่งลูกแล้วก็ตัวมอเตอร์ปิดเปิด ID นะลิ้น ID ก็คือตัว swirl นั่นเอง เสียเปลี่ยน swirl หนึ่งตัวแล้วก็ถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายนะ ตรวจเช็คด้วยระบบคอมพิวเตอร์อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อย จบสวยๆไปเลยนะ สำหรับท่านใดนะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทานะติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับกับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะ 0802222002
เรื่องรถทาทานึกถึงช่างต้นทาทาชลบุรี ซื้อขายซ่อมจบที่เดียวนะจ๊ะ